อืมอืม หืม ทำไม ช่วงหลังๆมัน นะ นี่มัน เออ คือ นี่นะ หรือว่าจะแอบถะ นี่ไม่ได้ไปทำอะไรขืนใจมาใช่ไหม ทำไม นี่ไม่ได้ไปทำอะไรขืนใจมา ใช่ไหม ทำไม นี่ไม่ได้ไปทำอะไรขืนใจมา ใช่ไหม เอ๋ เอ๋ เออ แบบ เอ๋ เอ๋ ทะ ทำไมถึงถอดแบบนั้นล่ะ ทำไม ทะ ทำไม ถึงถอดล่ะ อืม ทำไม อืม นี่เรา จะโดนโนอา เล่นแล้วเหรอ อย่าทำให้ครูต้องรู้สึกอย่างนั้นกับโนอาสิ รู้สึก ร้อนๆตรงนั้นกับโนอาแล้วสิ